ขอเชิญเข้าชมงานฟรี มหกรรมดอกไม้บาน เปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์ สองพันยี่สิบห้า วันที่ แปด ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา
วันนี้จะพาชมบรรยากาศท้ายไร่ พื้นที่จัดงานของเราค่ะ
ภายในงานมีดอกไม้นานาพันธุ์ ด้านหน้าของงานดอกไม้บานเปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์ สองพันยี่สิบห้า จะพบกับดอกสร้อยไก่ สีแดง สีเหลือง สีชมพู ที่จัดเป็นแถวสวยงามเป็นแนวยาว สีสันสดใสมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีดอกดาวเรืองบานสวยงาม ดอกบลูซันเวีย ดอกคอสมอส ดอกบานชื่น จัดเป็นวงกลมให้ถ่ายภาพ วิวรอบก็สวยงาม มีมุมถ่ายภาพมากมาย และมีจุดที่ให้ขึ้นไปถ่ายภาพในมุมสูงได้อีกด้วยค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นทุ่งดอกคอสมอสบริเวณกว้างเป็นแนวยาว บานสวยงาม ดอกคอสมอสทั้งบริเวณโซนด้านหน้า โซนวงกลม ที่มีสีสันที่หลากหลาย ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีดอกทานตะวันเป็นทุ่งยาวบริเวณกว้างจนถึงบ่อน้ำที่กำลังบานสวยงาม และยังมีดอกปอเทืองที่เป็นทุ่งด้านหลัง เห็นวิวภูเขาที่สวยงาม มีมุมถ่ายภาพ กรอบรูป ชิงช้า ให้เลือกถ่าย และโซนอื่นๆ ให้เลือกถ่ายภาพมากมายค่ะ บริเวณรอบการจัดงานนอกจากดอกไม้ที่มีให้เลือกถ่ายภาพมุมต่างๆแล้ว ยังมีนิทรรศการของแผนกวิชาต่างๆ สินค้าทางการเกษตร สินค้าแปรรูป มีร้านค้ามากมายให้เลือกช็อป ชมชิม ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม และมีวิวสวยๆ ให้ได้นั่งชมบรรยากาศ บทเพลงจากวงดนตรีของนักศึกษา และวงดนตรีจากครูให้ได้รับฟังกัน งานนี้ฟรีนะคะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดงานดอกไม้บานเป็นประจำทุกปี หน้าหนาวปีนี้ วิทยาลัยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะได้ชมงาน มหกรรมดอกไม้บาน เปิดบ้านเกษตรโคราชแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาชมดอกไม้ที่หลากหลาย สินค้าทางการเกษตร และนิทรรศการต่างๆ และยังมีการแนะแนวการศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อในวิทยาลัย สำหรับผู้จบม สาม ปวช ม หก ที่จะศึกษาในระดับ ปวช ปวส สามารถสอบถามข้อมูลภายในงานในสาขาวิชาที่สนใจ มาเยี่ยมชมวิทยาลัย พื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ บรรยากาศดีๆ ที่อำเภอสีคิ้วแห่งนี้ แล้วพบกันนะคะ